Free Fire.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP เช่นเคยนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันอีกแล้วนะฮะก็หลายๆคนนะครับผมถามผมมาเดี๋ยวขออนุญาตตอบคำถามของคลิปก่อนๆก่อนนะครับผมที่คอมเมนต์กันมาเนาะเกี่ยวกับหนึ่งเลยนะครับผมก็จะเป็นสถานะค่าสถานะของซองยาวสีทองที่จะเป็นของรางวัลในแรงค์ 4v4 ในซีซั่นหน้านั่นเองนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีปล่อยออกมาเลยนะครับผมในส่วนของเจ้าตัวค่าสถานะนั้นนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของเจ้าตัวปืนอัปเกรดนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่มีปล่อยแม้กระทั่งแบบรูปย่อนะครับผมเอฟเฟกต์หรือว่าค่าสถานะออกมาเลยนะครับผมสักอย่างคือยังไม่ปล่อยออกมาเลยนะครับผมคือไม่ต้องห่วงนะครับผมปืนอัปเกรดเนี่ยมันปล่อยออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังกันอย่างแน่นอนนะครับผมจะมารีบลงคลิปให้ดูเลยนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงในส่วนของเจ้าตัว โกลรอยัล กันบ้างนะครับผมว่า patch หน้าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นชุดไหนได้บ้างนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยบางเซิร์ฟเขาก็ออกมายืนยันกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าจะเป็นชุดไหนนั่นเองนะครับผมเนาะก็คือตอนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนในอีก6วันนะครับผมและปัจจุบันก็เป็นชุดผู้หญิงด้วยนะครับผมกรุณานะครับผมขอพูดก่อนเลยว่ากรุณาดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการคาดเดาถ้าดูไม่จบเนี่ยข้อมูลมันอาจจะคลาดเคลื่อนและอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการยืนยันกันก่อนเลยนะครับผมว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยเขายืนยันกันมาว่าเป็นชุดอะไรกันบ้างในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ลาตินนะครับผมเมื่อวานเขาก็ได้ออกมายืนยันไปที่เรียบร้อยแล้วว่าจะเป็นชุดใหม่ในแผ่น OB 28 นะครับผมก็คือชุดนี้เลยนั่นเองนะครับผมมีเป็นชื่อว่า Super K นะครับผมน่าจะเกี่ยวกับพวกคีย์บอร์ดอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นชุดแบบว่าเต็มๆที่เขายืนยันออกมาแล้วนะครับผมว่ามันเป็นโกรอยัลอย่างแน่นอนสำหรับเซิร์ฟลาตินนะครับผมนะแต่ว่าก็มีข้อมูลบางสำนักนะครับผมบอกว่าทุกเซิร์ฟเนี่ยจะเป็นชุดนี้ก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมก็มีลักษณะชุดประมาณนี้เลยเป็นตัวผู้ชายนะครับผมน่าจะใส่กับตัวแม็กซิมอยู่นะครับผมตัวนี้นะใช่ไหม นะครับผมก็มีทรงผมประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีแบบว่าผ้าคาดผมตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีห้อยๆออกมาด้วยเนาะมีการใส่แว่นนะครับผมน่าจะแยกได้ทั้งหมด5ชิ้นเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันแยกชิ้นกันอีกทีนะครับผมแล้วก็จะมีเสื้อ นะครับผมที่ปลดกระดุมออกตรงกลางนะครับผมเหลือไว้แค่ตรงข้างล่างแล้วก็จะมีผ้าคลุมด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะตรงไหล่ฝั่งซ้ายนะครับผมสังเกตดีๆจะมีเมาส์ติดอยู่นะครับผมแล้วก็จะมี คีย์บอร์ดนะครับผมห้อยอยู่ตรงเอวด้านซ้ายเหมือนกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นรองเท้าแตะใหม่ด้วยนะครับผมนะหลายๆคนนะครับผมเห็นชุดนี้อาจจะคิดว่าเฮ้ยชุดมันเท่ขนาดนี้ GM จะเอาเข้ามาใน Gold Royale หรอ ก็ไม่แน่นะครับผมเพราะว่าชุดสีเขียวที่มันเท่ๆเนี่ย GM ก็เคยเอาเข้ามาแล้ว ใน Gold Royale นั่นเองนะครับผมเนาะที่เป็นผ้าปิดปาก เขี้ยวเขียวๆอ่ะนั่นแหละนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของการแยกชุดนะครับผมก็จะแยกได้ตามนี้เลยนะครับผมแยกได้ทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับผมก็จะอย่างที่พูดไปนะครับผมจะมีทรงผม นะครับผมแล้วก็แว่นตานะครับผมแว่นตาเนี่ยจะติดกับไมค์ด้วยนะครับผมไมค์แบบไมค์พูดไมค์หูฟังอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเสื้อนะครับผมที่เป็นลายแบบลายอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะมีผ้าคลุมข้างหลัง แล้วก็ชายเสื้อด้านขวาเนี่ยจะปล่อยลงมาด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็กางเกงนะครับผมกางเกงก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับผมเป็นกางเกงแบบว่าขาเตอร์นะครับผมแล้วก็มีตัวคีย์บอร์ดเนี่ยอยู่ตรงเอวด้านซ้ายนั่นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลย แล้วก็รองเท้าแตะนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่ารูปทรงเนี่ยมันไม่เหมือนรองเท้าแตะปัจจุบันที่เราใส่กันอยู่ที่เป็นแบบหูคีบเฉยๆนะครับผมอันนี้มันจะเหมือนจะเป็นแบบว่าพวกแกมโบอะไรประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตพูดชื่อแบรนด์หน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะก็เป็นชุดนะครับผมที่ใส่ได้เฉพาะผู้ชายแล้วก็เป็นชุดแถบสีน้ำเงินด้วยนั่นเองนะครับผมค่อนข้างที่จะแบบมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆนะครับผมว่าอาจจะเป็นชุดนี้ก็เป็นได้นะครับผมหรือไม่นะครับผมถ้าหากว่ามันไม่ใช่ชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเดากันโดยใช้ทฤษฎีโกโรโยอันเก่านะครับผมที่แบบว่า ชุดไหนนะครับผมที่ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาใน patch ปัจจุบันเนี่ยอาจจะมายัดอยู่ในโกโรโยก็เป็นได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันทีละชุดเลยดีกว่านะครับผมว่ามีโอกาสเป็นชุดไหนกันได้บ้าง ชุดแรกนะครับผมก็จะมีโอกาสเป็นชุดนี้เลยนะครับผมก็เป็นชุดที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นชุด Imposter นะครับผมที่เป็น ที่เขาสันนิษฐานกันมาในตอนแรกนะครับผมเนาะก็จะแยกได้ทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นทรงผมสีม่วงนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าเซิร์ฟอื่นเนี่ยชุดนี้เขาก็เอาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็ยังไม่เอาเข้ามานะครับผมก็อาจจะเอาเข้ามายัดใส่ในโกโรยัลใน patch หน้าก็เป็นได้นะครับผมก็เป็นไปได้เพราะว่ามันเป็น ชุดผู้ชายด้วยนะครับผมอาจจะสลับหญิงชายอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็แยกได้ประมาณนี้เลยแต่ผมว่าชุดนี้นะโอกาสเป็นไปได้ก็สูงพอสมควรนะครับผมนะแต่ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยมันเป็นชุดเฉพาะแถบสีม่วงแล้วก็แถบสีน้ำเงินนะครับผมเพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นในส่วนของชุดโกโรยัลที่เป็นแถบสีทองเลยนั่นเองนะครับผมนะก็จะแยกได้ประมาณนี้เลยในส่วนของเจ้าตัวชุด Imposter ตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ดูเรียบง่ายนะครับผมเหมาะกับการเป็นโกโรยัลอยู่พอสมควร นะครับผมนะอันนี้คือผมมาเดาให้ดูนะครับผมว่าโกโรยัลเนี่ยมันมีโอกาสเป็นชุดไหนได้บ้างนะครับผมคือทฤษฎีเนี่ยทฤษฎีของเราเนี่ยก็คือจาก patch ที่แล้วนะครับผมจะเป็นชุดที่ GM ยังไม่เคยเอาเข้ามาเนี่ยก็จะมายัดอยู่ในโกโรยัลนั่นเองนะครับผมเนาะชุดถัดไปนะครับผมก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับผมเป็นชุดที่เซิร์ฟอื่นเนี่ยเอาเข้ามาในของรางวัลเกี่ยวกับกิจกรรมรามาดันนะครับผมที่เป็นของศาสนาอิสลามนั่นเอง นะครับผมเนาะก็จะเป็นชุดประมาณนี้เลยนะครับผมแยกได้ทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะครับผมมีเป็นหมวกนะครับผมแล้วก็เป็นเสื้อคลุมใหญ่ๆแบบนี้เลยออกแนวแบบอิสลามหน่อยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นกางเกงตัวนี้นะครับผมกางเกงก็เป็นกางเกงเหมือนกางเกงยีนธรรมดาเลยนะครับผมแล้วก็เป็นรองเท้าบูทประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะหรือไม่แน่นะครับผมอาจจะเป็นชุดผู้หญิงซ้ำกัน2 patch ก็เป็นได้นะครับผมแต่โอกาสน้อยมากนะครับผมที่จะเป็นแบบผู้หญิงซ้ำกัน2 patch นะครับผมเนาะอาจจะเป็นชุดผู้ชาย2ชุดนี้หรือไม่ก็เป็นชุดคีย์บอร์ดที่เราพูดถึงกันไป ในตอนแรกนั่นเองนะครับผมแล้วชุดผู้หญิงที่มาคู่กันก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง ก็จะแยกได้ทั้งหมด4ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะมีเป็นทรงผมนะครับผมติดกับหมวกที่ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะฮะ คือผมชอบ Free Fire อย่างหนึ่งนะครับผมตรงที่เขาทำแบบขนแบบขน fur อะแบบขนแบบเป็นขนแบบเหมือนมากๆนะครับผมไม่แบบไม่ดูเหลี่ยมๆนะครับผมก็ถือว่าเกมมันก็พัฒนามาเยอะแล้วนะครับผมอย่าไปว่าเป็นดินน้ำมันถ้าเป็นยุคแรกๆคือไม่เถียงนะครับผมคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผมสำหรับเกม Free Fire แต่ตอนนี้คือมันพัฒนามาเยอะมากๆแล้วนะครับผมเอกลักษณ์ของมันก็มีนะครับผมอย่าไปบูลลี่เกมดีกว่าแล้วแต่คนชอบดีกว่านะครับผมจะเล่นเกมไหนก็แล้วแต่นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของชุดที่คาดว่าจะเป็นโกรอยัลใน patch ถัดไปนะครับผมแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของชุดตัวผู้หญิงนะครับผมที่อยู่ใน patch หน้าแล้วก็อาจจะเอามาเป็นโกรอยัลก็เป็นได้นะครับผมแต่เขาบอกว่าจะมาคู่กับชุดคีย์บอร์ดแต่ผมว่า มันไม่น่าใช่นะครับผมเพราะว่าแนวชุดมันแบบคนละแนวกันเลยนะครับผมก็เป็นชุดประมาณนี้เลยเป็นชุดผู้หญิงนะครับผมสามารถแยกได้ทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับผมจะมีหมวกทรงผมนะครับผมแว่นตาเสื้อนะครับผมกางเกงแล้วก็รองเท้าประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นชุดที่มาคู่กับชุดคีย์บอร์ดนะครับผมที่เราพูดถึงกันไปในตอนแรกนั่นเองนะครับผมนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่ชุดนี้นะครับผมนะแต่ก็เอาไม่ดูเฉยๆนะครับผมเพราะมันเป็นชุดคู่กันนั่นเองแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นชุดที่เขานำออกไปแล้วนะครับผมจากเกมนั่นเองนะครับผมแต่ก็อาจจะเอากลับมาเป็นโกรอยัลก็เป็นได้นะครับผมก็คือจะเป็นชุดตามนี้เลยนะครับผมก็จะมี2ชุดด้านบนนะครับผมเป็นชุดสีดำนั่นเองนะครับผมที่คาดว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของชุดเก่าๆและทั้งหลายเนี่ยผมว่าโอกาสมันน้อยมากๆแล้วนะครับผมอาจจะถูกลบออกไปจากเกมเลยก็ว่าได้นะครับผมในส่วนของชุดที่เป็น แว่นสีฟ้านะครับผมแล้วก็ไอชุดหน้ากากแดงเนี่ยคือมันโดนลบออกไปนานแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่แน่ว่าเซิร์ฟไทยอาจจะเอามายัดก็เป็นได้นะฮะ ก็สรุปประมาณนี้นะครับผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมด กี่ชุดวะหลายชุดพอสมควรนะครับผมนะชุดแรกก็จะเป็นชุดที่เขาออกมา confirm แล้วนะครับผมว่าอาจจะเป็นชุดนี้ทุกเซิร์ฟเลยก็เป็นได้นะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมก็อาจจะเป็นชุดนี้ไม่ใช่ถัดไปก็อาจจะเป็นชุดที่อยู่ใน patch ก่อนๆนะครับผมที่ยังไม่มาก็จะมีชุดนี้แล้วก็ชุดของรามาดานอีก2ชุดนั่นเองนะครับผมที่เป็นชายแล้วก็หญิงแต่โอกาสส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นผู้ชายซะมากกว่า นะครับผมแล้วก็ถัดไปก็อาจจะเป็นชุดที่มาคู่กับคีย์บอร์ดนะครับผมเซ็ตคีย์บอร์ดในตอนแรกนั่นเองนะครับผมแต่ผมว่าโอกาสน้อยมากๆแล้วก็ถัดไปก็อาจจะเป็นชุดที่ถูกลบออกไปจากเกมแล้วนะครับผมนะแต่ว่าโอกาสที่เป็นไปได้สูงในรูปนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตสีดำนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของชุดที่คาดว่าจะเป็นโกโรยัลใน patch หน้านั่นเองนะครับผมนะมันก็น่าจะถูกสักชุดแหละนะฮะ <laughs> ก็มาให้ดูกันนะครับผมว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นชุดไหนได้บ้างนะครับผมแต่ถ้าถามผมเนี่ย ผมก็ยังคิดว่าอาจจะเป็นชุดตัวคีย์บอร์ดอยู่เหมือนกันนะครับผมหวังว่านะเพราะว่าชุดมันเท่มากๆเลยไม่รู้ GM เนี่ยจะใจดีเอาเข้ามาในโกโรยัลหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเนาะก็กิจกรรมในวันนี้นะครับผมก็น่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมมีการนำเอาคาตานะไฟนะครับผมกลับมากิจกรรมแบบว่าแบบเดิมเลยนะครับผมก็เป็นกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผมใครที่ยังไม่ได้อะไรนะครับผมก็สามารถไปหาสุ่มกันได้นะครับผมเป็นกิจกรรมกิจกรรม3เขาเรียกว่า3อะไรอะ3ไพ่นะครับผม3ไพ่ก็น่าจะไม่รู้ว่าล็อกเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาลองสักตารางหนึ่งแล้วกันนะครับผมเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อเนาะ ก็เปิดไปเลยนะครับผมครั้งแรกใช้29เพชรนะครับผมโอเคครั้งที่2ใช้เท่าไหร่วะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมน่าจะล็อกอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับรหัสผมนะจริงๆมันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ดวงแต่ละคนนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของชุดโกโรยัลนะครับผมที่มา อัปเดตให้ดูกันนะครับผมว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นชุดไหนได้บ้างนั่นเองนะครับผมก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็ ฝากคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะตอบนะครับผมนะเพราะว่าคอมเมนต์ตอนนี้มันน้อยไงวิวมันน้อยด้วยนะคอมเมนต์มันน้อยก็สามารถตอบได้ทั่วถึงนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็อย่างที่พูดไปนะครับผมว่าปืนอัปเกรดนะครับผมตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลปล่อยออกมาเลยว่าจะเป็นยืนยันว่ามันมีสถานะอะไรนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวรูปลักษณ์ประมาณไหนรูปย่อประมาณไหนคือยังไม่มีปล่อยออกมาเลยนั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับผมว่ามันจะเป็นค่าสถานะประมาณไหนนั่นเองนะครับผมในส่วนของเจ้าตัว XM8 Guardian Destiny นั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู